เรื่องราวของหนุ่มสายฟิสิกส์สุดปราดเปรื่องคนหนึ่งที่ต้องมาช้ำรักเมื่อแฟนสาวของเขาขอเลิกด้วยเหตุผลที่ว่าพฤติกรรมของเขานั้นห่วยแตกเกินไปเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากสร้างเครื่อง time machine ขึ้นมาเพื่อที่จะกลับไปแก้ไขทุกสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดในอดีตและพิชิตใจเธออีกครั้งก่อนจะไปรับชมขอฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คู่รักวัยรุ่นคู่หนึ่งที่มีความสดใสและน่ารักและพวกเขาก็คือสติลแมนกับเดบบี้ความรักของทั้งสองคนนั้นดูเหมือนจะไปได้สวย แต่แล้ววันหนึ่งเดบบี้ได้ส่งข้อความมาหาสติลแมนเพื่อที่จะนัดพบเขาที่ร้านอาหารเปปเปอร์และเขาก็ได้ตอบตกลงไปข้อความสุดท้ายของเดบบี้นั่นก็คือเรามีเรื่องต้องคุยกันและเมื่อถึงเวลานัดหมายเดบบี้ได้บอกเลิกกับสติลแมนเพราะว่าเธอไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วสติลแมนก็อยากจะขอพูดอะไรสักหน่อยแต่เขาก็พูดอะไรไม่ออกเดบบี้จึงได้เดินออกจากร้านไปทันใดนั้นเหตุการณ์ก็ถูก reset กลับมาเริ่มต้นใหม่สติลแมนเริ่มพูดถึงวันเก่าๆที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแต่เดบบี้ก็ตอบกลับมาทันทีว่าพวกเรานั้นควรเลิกกันแล้วเธอก็เดินออกจากร้านไปสติลแมนถึงกับผิดหวังเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเขาก็เลือกย้อนเวลากลับไปเมื่อสามนาทีที่แล้วจากนั้นเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่าอยากให้เธอถามหัวใจเธอดูอีกครั้งแต่คำตอบก็เหมือนเดิมสติลแมนเลยย้อนเวลากลับมาใหม่แล้วถามกลับไปว่าเขานั้นไม่ดีตรงไหน เธอเลยบอกว่าเขานั้นทื่อเกินไปหน่อยสติลแมนเลยย้อนเวลากลับไปแต่งตัวมาใหม่แต่เธอก็ยังขอเลิกอยู่ดีไม่ว่าสติลแมนจะย้อนเวลากลับไปพูดหรือจะทำยังไงเดบบี้ก็จะไปอยู่ดีสุดท้ายเขาเลยยอมแพ้เดบบี้ก็เลยเดินจากไปแต่สติลแมนก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเขานั้นจะไม่ถอดใจหรอกนะจากนั้นสติลแมนก็ได้กลับมาณช่วงเวลาปัจจุบันซึ่งตอนนี้เขาถูกทิ้งไปนานแล้วเขาได้กลับมาครุ่นคิดว่าเขานั้นทำพลาดตรงไหนไปทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นและเมื่อเปิดขึ้นมาเขาคนนั้นก็คืออีแวนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขานั่นเองสติลแมนก็ชวนอีแวนช่วยดูตารางความสัมพันธ์ของเขากับเดบบี้ว่าเขานั้นทำผิดพลาดไปตรงไหนและเพราะสาเหตุอะไรเดบบี้ถึงอยากจะเลิกกับเขาจากนั้นเขาก็ชวนอีแวนย้อนกลับมาดูตั้งแต่วันที่หนึ่งณห้องเรียนฟิสิกส์สติลแมนที่กำลังอธิบายสูตรทฤษฎีใหม่ที่แม้แต่อาจารย์เองก็ยังไม่เข้าใจเลยและเมื่อจบคาบเรียนอีแวนได้ชวนสติลแมนมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นก็มีเดบบี้เป็นเด็กเสิร์ฟและตอนนี้สติลแมนก็กำลังแอบชอบเธออยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจีบเธอยังไงดีเพราะเขานั้นเป็นคนที่ปอดแหกแต่อีแวนก็แนะนำให้ลองเข้าไปพูดกับเธอแบบตรงไปตรงมาจะดีกว่าสติลแมนจึงตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปคุยกับเธอและทั้งสองก็ดูเหมือนจะคุยกันถูกคอแต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปกอดเดบบี้สติลแมนก็คิดว่าเดบบี้มีแฟนแล้วเขาเลยเดินกลับออกไปแต่แท้ที่จริงแล้วชายคนนั้นชื่อไลอันที่เป็นชายรักชายและเป็นเพื่อนกับเดบบี้และจากอาการหน้าแตกของสติลแมนเขาจึงรีบกลับแต่เขาก็สังเกตเห็นว่าอีแวนนั้นกำลังเมากัญชาอยู่เลยถามไปว่าเขานั้นไปแอบสูบมาตอนไหน ส่วนเดบบี้ที่กำลังเก็บจานที่โต๊ะของสตีลแมนก็ได้เจอหนังสือที่สตีลแมนจดสูตรฟิสิกส์เอาไว้ เธอก็ได้เปิดดู แล้วก็ต้องทึ่งกับความอัจฉริยะของสตีลแมน ส่วนด้านสตีลแมนที่เห็นอีแวนเมากัญชาอยู่ และกำลังจะขับรถ เขาเลยไม่กล้าที่จะไปด้วยเลยรีบลงจากรถไป อีแวนที่เมากัญชาอยู่ก็ใส่เกียร์ถอยหลัง ซึ่งเดบบี้ก็ได้ออกมาจากร้าน เพื่อที่เอาสมุดมาคืนให้กับสตีลแมน เมื่อเขาเห็นเดบบี้ตามออกมาก็ดีใจ แต่อีแวนที่กำลังเมาอยู่ก็เหยียบคันเร่ง เลยถอยไปชนสตีลแมนที่อยู่ด้านหลัง จนสตีลแมนนั้นลงไปนอนแน่นิ่ง และเขาก็ดีใจที่เดบบี้ตามออกมา แต่เขาก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นมา และเขียนสมการบางอย่าง และดูเหมือนว่าเดบบี้ได้เริ่มหลงรักสตีลแมนเข้าแล้วตัดมาที่เวลาณปัจจุบัน สตีลแมนได้อธิบายว่าเขานั้นจะใส่รูปหน้ายิ้มไว้ที่ช่วงเวลาที่มีความทรงจำดีๆที่จะไม่เสียใจในภายหลัง และจะใส่ภาพสไลด์แบบคร่าวๆเพื่อช่วยไม่ให้สับสน เมื่ออีแวนได้เห็นภาพเก่าๆก็รู้สึกเศร้า เพราะว่าตอนนั้นเขายังผมดกอยู่เลย และตอนนี้หัวเขาเริ่มล้านแล้ว จากนั้นสตีลแมนก็ได้โชว์ในส่วนที่มีปัญหา ซึ่งมันก็จะขึ้นเป็นจุดสีแดง และนั่นน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาเลิกกัน จุดสำคัญมันอยู่วันที่ สามสิบเจ็ด วันที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง และวันที่ เจ็ดสิบ เรื่องพวกนี้แหละที่ทำให้สตีลแมนนั้นเสียใจ และหนึ่งในนั้นก็คือวันที่เดบบี้ชวนเขาไปบ้าน วันนั้นสตีลแมนได้บอกรักเธอไปแบบตรงๆ ทำให้เดบบี้นั้นมีความสุข เธอเลยหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องเพลง แต่สตีลแมนก็รู้สึกผิดหวังที่เดบบี้ไม่บอกรักเขากลับเลย มันเลยทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันเล็กน้อย แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตัดมาที่ปัจจุบัน อีแวนถึงกับร้องเสียงหลงถึงวันที่ได้ดูหนังสุดห่วย แต่สตีลแมนไม่ได้คิดแบบนั้น มันเป็นหนังที่สุดยอดมาก ซึ่งอีแวนก็ทำอะไรไม่ถูก เลยออตามน้ำไป ในวันนั้นสตีลแมนได้ชวนพวกเดบบี้มาดูหนังมหาสงครามไฟที่เขาชอบ และเมื่อมันจบลง ทุกคนต่างก็หัวเราะเยาะถึงความห่วยของหนัง ทำให้สตีลแมนนั้นถึงกับโมโห และหลุดปากด่าไลอันไป ทำให้ทุกคนต่างนั่งนิ่งเงียบกันไปเลย ตัดมาที่ณปัจจุบัน อีแวนถามว่าเพราะเหตุนี้เหรอที่ทำให้พวกเขาเลิกกัน ซึ่งสตีลแมนก็ไม่แน่ใจ อีแวนจึงเริ่มสงสัยว่าที่สตีลแมนทำไปทั้งหมดนี้ทำไปเพื่ออะไร สตีลแมนจึงได้พาอีแวนไปดูเครื่องย้อนเวลาที่เขาเริ่มพัฒนาจากสูตรสมการที่เขาถูกรถชนในครั้งนั้น และยังพูดเสริมอีกว่าการที่หัวใจมันแตกสลาย มันสามารถทำให้เราจดจ่อและทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ แต่อีแวนก็ไม่เชื่อและหาว่าสตีลแมนนั้นเพี้ยน แต่สตีลแมนก็พยายามอธิบายว่าเขานั้นสามารถย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เขาทำที่มันส่งผลให้เลิกกับเดบบี้ได้ และสตีลแมนก็อยากให้อีแวนไปกับเขา เพื่อคอยช่วยเหลือกัน จากนั้นเครื่องก็ทำงาน และทั้งสองคนก็ได้ย้อนเวลากลับไปในวันแรกที่สตีลแมนได้เจอกับเดบบี้ และการย้อนเวลามาก็มีผลข้างเคียง คือทำให้ทั้งสองคนนั้นเจ็บจมูก สตีลแมนได้อธิบายว่าเมื่อเราย้อนเวลามา เราจะเป็นคนคนนั้นในอดีต จะไม่มีเราสองคนในเวลาเดียวกัน และสิ่งที่เราทำในตอนนี้ก็จะส่งผลไปถึงอนาคต อีแวนถึงกับตกใจที่สตีลแมนสามารถสร้างเครื่องย้อนเวลาได้จริงๆ สตีลแมนจึงบอกกับอีแวนว่าพวกเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เดบบี้กลับคืนมา และถ้าภารกิจสำเร็จข้อความที่เดบบี้เคยส่งมาก็จะหายไป และเมื่อเดบบี้มาเสิร์ฟอาหาร มันทำให้สติลแมนนั้นตื่นเต้น อีแวนเลยถามว่าทำไมสติลแมนถึงอาการหนักขนาดนี้ เขาเลยเล่าว่าครั้งล่าสุดที่ได้เจอกันเธอบอกเลิกกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่า มันทำให้เขารู้สึกแย่ อีแวนจึงยอมตกลงที่จะช่วยสติลแมน แต่ต้องช่วยให้เขาได้แชมป์กว้างจานล่อนก่อน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ย้อนเวลากลับมาในวันที่กำลังดูหนังกันอยู่ และก็เหมือนเดิม ทุกคนไม่ชอบหนังเรื่องนี้ แล้วก็บอกว่าหนังมันแย่ เมื่อได้ยินคำนั้นสติลแมนถึงกับฟิวส์ขาด และต่อว่าเพื่อนของเดบบี้ว่าเธอนั้นมันไร้สมอง แล้วสติลแมนก็รู้สึกตัวทันทีว่ามันไม่เข้าท่า เขาเลยย้อนเวลากลับมาใหม่ และสติลแมนก็ได้พูดตะคอกใส่หน้าทุกคนด้วยความโมโห ว่าถ้าพวกนายเกลียดเรื่องนี้มันก็จะไม่เป็นไร จนทำให้ทุกคนถึงกับเงียบกันหมด แล้วสติลแมนก็ย้อนเวลาซ้ำไปซ้ำมาอีกหลายรอบ แต่เขาก็ไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำ แต่ครั้งนี้เขาย้อนกลับมาขอโทษทุกคน และสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงแทนคำขอโทษ และดูเหมือนว่าเดบบี้จะชอบ และก็โอเคเสียด้วย เมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นสติลแมนก็ได้ดูข้อความแต่มันก็ยังอยู่ แสดงว่าเขานั้นยังต้องการแก้ไขเรื่องอื่นอีก และทั้งสองก็ได้ย้อนเวลากลับไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสติลแมนกับเดบบี้ก็ได้ขึ้นมาบนดาดฟ้า และเขาก็เห็นเดบบี้มีความสุข เขาเลยย้อนเวลาอยู่อย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมา จนอีแวนเตือนว่าพวกเขาควรจะแก้ไขสิ่งที่เดบบี้ไม่ชอบจะดีกว่าสติลแมนเลยย้อนเวลากลับไปในวันที่เดบบี้ชวนไปที่ห้องของเธอ และครั้งนี้เขาได้พูดเพื่อเอาใจเธอมากไปหน่อย จนเดบบี้รู้สึกไม่ชอบสติลแมนเลยคิดว่าจะย้อนกลับมาใหม่ แต่โทรศัพท์ก็มีปัญหาทำให้เขานั้นย้อนเวลากลับไปไม่ได้ อีแวนเลยมาหาสติลแมนและมานั่งเมากัญชากับเดบบี้ ส่วนสติลแมนก็นั่งซ่อมโทรศัพท์จนเสร็จ เดบบี้ที่กำลังเมาอยู่ก็ได้ถามว่าเขานั้นทำอะไร สติลแมนก็บอกว่าเขากำลังซ่อมแอปสั่งการย้อนเวลาอยู่ และจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขช่วงเวลาที่มันแย่ๆแบบนี้ไง เดบบี้เลยบอกว่าการทะเลาะกันเพราะรักนั้นไม่เห็นจะเป็นไรเลย อยู่กับเธอตอนนี้แหละดีแล้ว เดบบี้ที่กำลังเมาก็คิดว่าสติลแมนนั้นพูดเล่น จากนั้นสติลแมนและอีแวนก็ได้ย้อนเวลากลับไป ในวันที่เดบบี้ไป test เปิดตัวที่ผับแห่งหนึ่ง และดูเหมือนว่าครั้งที่แล้วเขาจะพูดอะไรจนเดบบี้ไม่พอใจ และครั้งนี้เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย และเดบบี้ก็ดีใจแก่เหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ว่าข้อความมันก็ยังไม่หาย อีแวนถึงกับเซ็งที่สติลแมนได้รับปากไว้ ว่าถ้าเขากับเดบบี้ได้กลับมาคืนดีกัน เขาจะช่วยให้อีแวนเป็นแชมป์จานล่อน สติลแมนเลยต้องช่วยอีแวน แต่อีแวนก็แพ้อยู่หลายครั้ง จนสุดท้ายเพราะเครื่องย้อนเวลาเลยทำให้อีแวนเป็นแชมป์ แต่เมื่ออีแวนเป็นแชมป์เขาก็ได้เข้าไปล้อเลียนฝั่งที่แพ้ แต่อีแวนก็เห็นตัวเองทำเกินไป อีแวนเลยย้อนกลับมาใหม่ แล้วเดินเข้าไปกอดฝั่งที่แพ้แทน จากนั้นอีแวนก็ได้เห็นสาวที่เขาชอบ เขาเลยเดินเข้าไปคุย แต่เธอไม่ค่อยชอบคำพูดของอีแวนสักเท่าไหร่ เขาเลยส่งสัญญาณให้สติลแมนย้อนเวลากลับไป และระหว่างที่เขารอ เขาคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องย้อนกลับไป และผู้หญิงคนนี้ก็จะจำอะไรไม่ได้ นั้นก็พูดอะไรออกมาจากใจเลยดีกว่า อีแวนเลยพูดว่าช่วยแก้ผ้าให้ผมดูหน่อยได้ไหม เธอเลยด่าอีแวนกลับทันที อีแวนเลยบอกให้สติลแมนย้อนเวลากลับไปเร็วๆ แต่โทรศัพท์ก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ทำให้ถึงคราวซวยของอีแวน เมื่อถึงเวลากลางคืน ตอนนี้เขาได้อยู่กับเดบบี้ และระบบย้อนเวลาไปข้างหลังก็ไม่ทำงาน เขาเลยนัดเจอกับอีแวน และเขาเริ่มกังวลที่เวลาจะย้อนกลับไปไม่ได้ มีแต่จะต้องไปข้างหน้า และมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาอยากจะแก้ไข นั่นคือตอนที่ไปแคมป์กับเพื่อนของเดบบี้ และพวกนั้นก็เป็นชายรักชาย อีแวนเลยถามว่าแล้วนายอยากจะเปลี่ยนอะไร สติลแมนก็บอกว่าแค่ไม่โกรธเท่านั้นเอง อีแวนก็เลยบอกว่ามันน่าจะรอดยากนะ จากนั้นพวกเขาก็ได้ว้ามาที่งานปาร์ตี้ที่มีแต่พวกชายรักชาย และเมื่อเขาเห็นเดบบี้ไปเต้นกับพวกนั้น เขาก็เริ่มหึง แต่ก็พยายามที่จะไม่พูดอะไร เพราะครั้งก่อนทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันหนักเพราะเรื่องนี้ พองานใกล้จะเลิก เดบบี้ก็ได้ชวนกันไปเล่นน้ำ เมื่อไปถึงไลอันก็จะลงไปเล่นน้ำแต่มันก็เย็นมากจนเล่นไม่ได้ แต่สติลแมนที่อยากจะเอาใจเดบบี้ก็เลยวิ่งลงไปในน้ำทันที แต่มันก็เย็นจนเขาต้องรีบวิ่งขึ้นจากน้ำแล้วตรงไปกอดกับเดบบี้ และเธอก็รู้สึกดีที่สติลแมนเป็นแบบนี้ และเช้าวันต่อมาสติลแมนก็รีบดูข้อความ และประโยคสุดท้ายที่ว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันมันก็ได้หายไปสติลแมนถึงกับวิ่งดีใจที่ตัวเองทำสำเร็จ ทางอีแวนได้ไปช่วยผู้หญิงที่เขาชอบย้ายของจนถึงเช้า แล้วสติลแมนก็โทรมาบอกว่ามันสำเร็จแล้ว และเขากำลังจะดึงอีแวนกลับไปด้วย ส่วนผู้หญิงที่อีแวนชอบก็ชวนอีแวนอาบน้ำ แต่มันก็ไม่ทัน สติลแมนก็ได้ดึงกลับมาสู่ปัจจุบันเสียก่อน พอกลับมาเครื่อง time machine ก็ไม่อยู่แล้ว เพราะสติลแมนไม่ได้เลิกกับเดบบี้ เมื่อไม่ได้เลิกก็ไม่ได้มีการสร้างเครื่องย้อนเวลาขึ้นมา สิ่งที่เขากับอีแวนกลับไปเปลี่ยน มันจะส่งผลเมื่อพวกเขากลับมาสติลแมนจึงรีบโทรไปหาเดบบี้ แต่เขากลับพูดอะไรไม่ออก เดบบี้เลยชวนเขามาหาที่บ้าน และเมื่อสติลแมนได้มาเจอหน้ากับเดบบี้เขาก็ได้เข้าไปกอดด้วยความรัก และเดบบี้ก็ได้ถามถึงเรื่องวันเกิดของเขา สติลแมนเลยชวนเดบบี้ไปทานที่ร้านอาหาร และพอถึงวันเกิดของสติลแมน เดบบี้ก็มาสายไปหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าโทรศัพท์ของเธอนั้นแบตหมด เลยไม่ได้อ่านข้อความ มันทำให้สติลแมนนั้นไม่พอใจสักเท่าไหร่ และระเบิดอารมณ์ใส่เดบบี้ แต่เขาก็ระงับอารมณ์ไว้ได้ทัน และทั้งสองต้องมาทานร้านอาหารข้างทาง แต่สติลแมนก็ยังรู้สึกไม่โอเคอยู่ดี เขาเลยมาปรึกษากับอีแวน แต่อีแวนบอกว่าคู่รักก็ต้องมีการทะเลาะกันอยู่บ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ทำให้เมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็รีบส่งข้อความไปขอโทษกับเดบบี้ ที่วันนี้เขาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แล้วเดบบี้ก็ส่งข้อความกลับมาว่า เรามีเรื่องต้องคุยกัน และข้อความแบบนี้ก็กลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง และมันจะต้องเป็นแบบเดิมแน่ๆ สติลแมนจึงรีบเดินไปที่โรงรถแล้วเขียนสมการเพื่อสร้างเครื่องย้อนเวลาใหม่อีกครั้ง โดยที่อีแวนไม่รู้ จากนั้นสองปีต่อมาสติลแมนได้เรียนจบและแต่งงานกับเดบบี้ มีบ้านหลังงาม คืนนี้สติลแมนได้ชวนเพื่อนๆมาทานอาหารค่ำ แต่เดบบี้ก็นึกขึ้นได้ว่าอบอาหารทิ้งไว้ จนทำให้มันไหม้และกินไม่ได้ สติลแมนถึงกับหัวเสียและใส่อารมณ์กับเดบบี้ไลอันจึงอาสาที่จะช่วยแต่สติลแมนได้ต่อว่าไลอันว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้แล้วเขาก็เดินลงไปที่ห้องเครื่องย้อนเวลาแล้วกลับมาตั้งเวลาเตือนไว้ให้กับเดบบี้และดูเหมือนว่าไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยอะไรเขาก็จะใช้แต่เครื่องย้อนเวลาและค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่สติลแมนกำลังขับรถเดบบี้ก็รู้สึกแปลกๆที่เธอกับสติลแมนไม่เคยทะเลาะกันเลยถ้าทะเลาะกันบ้างก็คงจะดีเดบบี้คิดว่าเธอนั้นไม่ปกติจนเธอเริ่มไม่มีความสุขวันต่อมาสติลแมนได้ไปหาอีแวนและตอนนี้อีแวนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากคนขายเฟอร์นิเจอร์มาเป็นคนที่มีลูกศิษย์ทางธรรมสติลแมนเล่าว่าเดบบี้นั้นเปลี่ยนไปมันน่าจะเกิดจากการที่เขาใช้เครื่องย้อนเวลามากเกินไปและมันอาจจะส่งผลกระทบทำให้เขาอยากจะทำลายมันทิ้งเลยจะดีไหมแต่อีแวนก็ไม่เห็นด้วยจากนั้นสติลแมนก็กลับมาที่บ้านเขาเลยถามเดบบี้ไปแบบตรงๆว่าจะให้ทำยังไงเธอถึงจะมีความสุขเธอเลยชวนเขาให้มีลูกด้วยกันเพราะว่ามันอาจจะทำให้ดีขึ้นและเธอก็ได้นอนอยู่บนตักของสติลแมนอยู่อย่างนั้น ส่วนสติลแมนนั้นก็นอนไม่หลับเพราะนั่งคิดอะไรบางอย่างจนถึงเช้าแล้วเขาก็ได้มองเธอด้วยสายตาเศร้าๆและก้มไปหอมแก้มของเธอพร้อมบอกว่าเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้และเขาก็รีบตรงไปที่ห้องใต้ดินอีแวนก็ตะโกนบอกเขาว่าอย่าทำลายมันนะสติลแมนเลยรู้ได้ทันทีว่าอีแวนนั้นแอบเข้าไปใช้เครื่องย้อนเวลาแต่ว่าทำไมเขานั้นถึงจับไม่ได้เลยอีแวนเลยบอกว่าสติลแมนนั้นจับได้ตลอดนั่นแหละแต่เขานั้นย้อนเวลากลับไปแก้ไขเพื่อไม่ให้สติลแมนนั้นจับได้สติลแมนจึงรีบวิ่งลงไปที่ห้องใต้ดินแต่อีแวนก็พยายามจะขัดขวางไว้เพื่อไม่ให้สติลแมนนั้นทำลายเครื่องย้อนเวลาแต่สติลแมนบอกว่าเขาเพียงแค่ต้องการย้อนเวลากลับไปในวันแรกแล้วจะปล่อยเดบบี้ไปและถ้าเขาไม่ถูกชนก็ไม่สามารถคิดสูตรสมการย้อนเวลาได้แล้วทุกอย่างก็จะจบลงแต่เมื่อเดบบี้ลงมาเห็นเครื่องย้อนเวลาเธอเลยรู้ได้ทันทีเลยว่าคืนที่เธอเมานั้นสติลแมนพูดเรื่องจริงและเธอก็ได้รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเธอถึงไม่เคยทะเลาะกับสติลแมนเลยเธอเสียใจมากที่เขาทำแบบนี้สติลแมนบอกว่าเขาจะย้อนเวลากลับไปในวันแรกเพื่อแก้ไขเธอจะได้เป็นอิสระยังไงล่ะจากนั้นสติลแมนก็เดินไปที่เครื่องและก่อนจะไปเขาได้บอกกับอีแวนว่าชีวิตของนายจะดีได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องย้อนเวลาและระหว่างที่เขากำลังจะไปอีแวนได้รีบวิ่งเข้ามาเกาะเพื่อที่จะตามไปขัดขวางและเมื่อมาถึงสติลแมนได้ไปยืนมองเดบบี้และกล่าวลาทันใดนั้นอีแวนได้ขับรถเข้ามาพุ่งชนเพื่อให้เขาคิดสูตรสมการนั้นขึ้นมาได้แต่สติลแมนก็พยายามที่จะวิ่งหนีและเมื่อมาถึงทางตันสติลแมนได้ท้าอีแวนให้ขับรถเข้ามาชนซึ่งเขาก็รับคำท้านั้นและเร่งเครื่องทันทีแต่สติลแมนก็กระโดดข้ามหลังคารถนั้นไปได้จนรถก็ติดแงกอยู่อย่างนั้นอีแวนเลยต้องทำใจยอมแพ้ทำให้ตอนนี้สติลแมนก็นึกสมการไม่ได้แล้วและก็กลับเวลาเดิมไม่ได้เช่นกันเพราะว่าโทรศัพท์นั้นไม่ได้ต่อสัญญาณไว้เขาทั้งสองต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตามปกติและทั้งคู่ก็เดินมาเจอกับเดบบี้ที่เธอเอาสมุดมาคืนสติลแมนเลยเดินเข้าไปหาและกล่าวลากับเดบบี้จากนั้นสติลแมนก็ได้เดินจากไปทันใดนั้นเดบบี้ได้ย้อนเวลาตามพวกเขามาเมื่อมาถึงก็ต่อว่าสติลแมนที่ทำแบบนี้ทั้งบงการชีวิตของเธอคิดแทนไปเสียทุกอย่างสติลแมนก็เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำไป เขานั้นอยากให้เธอมีความสุข แต่มันก็ผิดที่ย้อนกลับไปแก้ไข และเขาก็ขอโทษเธออีกครั้ง ขณะที่เขากำลังจะจากไป เดบบี้ก็ดึงเขากลับมา และขอให้เขาอยู่แบบนี้อีกต่อไป และเรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบหนังเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ